หญ้าคา หญ้าคาเป็นพันธุ์หญ้าชนิดหนึ่ง มีใบยาวแข็ง ใช้มุงหลังคาเรือน นอกจากนั้นถ้านำเอาต้นคาสดมาควั่นให้เป็นเกลียวดั่งกับเชือก แล้วร้อยเข้ากับตะเหลว ขึงไว้ที่ประตูบ้าน ประตูเรือน เชื่อกันว่าจะป้องกันสิ่งชั่วร้ายรวมทั้งภูตผีปีศาจได้เป็นอย่างดี ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ